เอ๊ะเราทำไมต้องประกาศอันนี้ออกมาทันทีนะครับ จริงๆประกาศออกมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้กระทบกับชุมชนเลย พื้นที่ไหนก็เป็นอย่างนั้น เพราะว่าผังเมืองเดิมเอานิดเดียวนะฮะบางคนอาจจะไม่ทราบผังเมืองที่ประกาศออกมาเขาบอกว่าแนบท้าย ผังเมือง
ครับ
มีธุรกิจอะไรที่ทำได้มีอยู่ 11 รายการ
อืม อืม
และไอ้ที่นอกเหนือเนี่ยทำไม่ได้ แต่ผังเมืองใหม่ที่จะประกาศออกมา
อืม
ธุรกิจที่ทำไม่ได้อาจจะมี 11 รายการไอ้ที่ทำได้อาจจะ 5,000 รายการนะครับ
อืม
สิ่งที่มันต้องมีเมื่อเราทำอะไรไปแล้วมันไม่พอดีเราก็ทำใหม่นะครับเราต้องยอมรับสิ่งใหม่
อืม
แต่คราวนี้คุณศรีสุวรรณอาจจะกังวลมากไป
กังวลฮะ
ผมก็ชาวบ้าน ผมก็เป็นห่วง
ครับ
นะครับ
แล้วถามว่าไอ้ที่มันทะเลาะกันทุกวันนี้ก็เพราะปล่อยน้ำเสียใช่ไหมปล่อยลงคูคลองหนองบึงใช่ไหมจึงจนชาวบ้านเขาร้องมันกระทบกับชุมชนไอ้ที่ทะเลาะกันทุกวันนี้เพราะปล่อยมลพิษออกมาแล้วทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนใช่ไหมนะครับหรือก่อให้เกิดผลกระทบเสียงดังใช่ไหม
ครับ
อย่างนี้นะครับแล้วถามว่าหน่วยงานของรัฐปกติทุกวันนี้ทั่วประเทศเนี่ยกกพ.อุตสาหกรรม ไม่ได้ปฏิบัติธรรมอย่างนี้เลยนั้นชาวบ้านเขารับรู้ประสบการณ์เหล่านี้มาโดยตลอดเขาจึงออกมาคัดค้าน
ครับ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากพัฒนาประเทศนี้เขาก็อยากเห็นความเจริญในแผ่นดินในหมู่บ้านของเขาเพราะท้องถิ่นมันก็จะได้เม็ดเงินค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆเข้ามาแต่ว่าเมื่อมันดำเนินการแล้วมันไม่เป็นไปตามคำมั่นสัญญานะครับมันไม่เป็นไปตามนั้นเลยเพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะมันคือการโฆษณาชวนเชื่อทั้งสิ้น และแบบนี้จะให้ผมเชื่อใจได้ไงว่าเมื่อคสช.ออกประกาศทั้งสองฉบับออกมาเนี่ยมันจะนำไปสู่การพัฒนาในทิศทางที่ต้องการแต่ว่ามันจะไม่เกิดผลกระทบต่อประชาชนซึ่งผมไม่เชื่อว่าจะไม่กระทบงั้นผมบอกว่าวิธีการปกติเท่านั้นที่จะนำไปสู่นั่นหมายถึงว่าประชาชนมีสิทธิ์เข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเสนอแนะหรือหาทางออกร่วมกันได้
ที่มีมาตรา 44 แล้วไปปลดล็อกทำให้ชุมชนเนี่ยไปอยู่ในที่ที่เดิมที่โทษทีครับโรงไฟฟ้าไปอยู่ในที่ที่เป็นชุมชนใกล้ชุมชนหรือเคยอยู่ไม่ได้เนี่ยแต่โรงไฟฟ้าหรือโรงงานขยะก็ไปบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ได้แล้วนะเพราะว่ามาตรา 44 เนี่ยเขายกเว้นให้ผมแล้ว เราก็ต้องตั้งคำถามว่าเมื่อพูดเช่นนั้นแล้วความขัดแย้งมันมากขึ้นหรือลดลง
ก็อยากจะ ใช้โอกาสนี้ให้รัฐบาลลองดูซิว่าปัญหาทางด้านพลังงานเนี่ยเรามีอะไรอยู่พลังงานทดแทนเราก็มีปัญหารวมทั้งขยะเนี่ยมันก็มีหลายประเภทเหมือนกันเราก็ยังเห็นบ่อกำจัดขยะที่ขาดประสิทธิภาพแล้วก็เต็มไปด้วยการแสวงหาผลประโยชน์บนบ่อขยะเนี่ยก็ยังเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสดีที่รัฐบาลจะเร่งกำจัดสิ่งที่มันขาดประสิทธิภาพออกไปซะ แล้วก็เฟ้นเอาเฉพาะสิ่งที่มีประสิทธิภาพเท่านั้นให้มันคงอยู่แต่การยกเลิกผังเมืองเนี่ยไม่ช่วยอย่างนั้นครับมันน่าเสียดายโอกาสอันนี้ไปครับ
ครับ